Hunter Village ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของเด็กๆทุกคนที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็น star จาก Star Hunter Entertainment นะครับผม
เอ่อส่วนของผมนะครับ ตอนที่พี่โอบอกว่าเราตั้งแต่ทำคอสมอสกันหรือว่ามาทำซีรีส์ยูริกันนะครับ มองว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ที่เรามองว่าถ้าเกิดเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อยากทำให้ดีที่สุด แล้วก็เป็นผู้นำตลาด อย่างที่ Star Hunter ทำมาโดยตลอดที่เราทำสิ่งใหม่ๆมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำซีรีส์วายเมื่อนานมาแล้ว หรือว่าตั้งแต่เราทำการเอาคนหน้าเอเชียกับหน้า Western มาอยู่ด้วยกัน หรือการทำพล็อตใหม่ๆครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำซีรีส์หญิงหรือว่ายูริเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากเขาเรียกว่าแนวทางของบริษัทเราที่เราจะทำให้คอนเทนต์ไทยครับ go สู่คอนเทนต์ระดับโลกให้ได้ครับ ซึ่งปัจจุบันเราก็ทำตามที่เราเขาเรียกว่าตั้งใจเอาไว้อย่างดีครับผม ก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ย หรือว่า Love Senior นะครับ on air ทางช่องยี่สิบเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับทุกวัน ทุกวันพุธนะครับห้าทุ่มแล้วก็ทาง วี ที วี ครับผมเป็นเวอร์ชัน uncut ด้วยนะครับ เวลาห้าทุ่มห้าสิบห้าครับฝากด้วยครับ
ครับก็อย่างที่พี่โอพี่เฟิร์สบอกว่ามันเป็นยูริเรื่องแรกของเราทางฝั่งที่เป็นฝั่งผลิตเราก็พยายามจะสกัดหา grammar ที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันกับพวกเราเหมือนตอนที่เราพยายามสกัด grammar ตอนที่เราทำ Love Sick ทำเดือนเกี้ยวเดือนกันมาเราคิดว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่คนดูจะชอบแน่นอนครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตให้พี่ตุ๊กตาได้กล่าวจากตัวแทน จี เอ็ม ยี่สิบห้า ด้วยนะครับ
จริงๆคงในในนามของผู้จัดนะคะเมื่อกี้นี้เราได้ฟังแล้วว่าเรื่องนี้นี่มันเป็นความตั้งใจของค่าย Star Hunter ความตั้งใจของน้องๆนะคะแล้วก็ความตั้งใจของทีมผลิตทุกท่านเลยดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้แน่ๆนะคะสำหรับ ส่วนหนึ่งเนาะในการเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้เผยแพร่ผลงานนี้นะคะเราเองก็มั่นใจด้วยว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผู้ชมนะคะของทั้ง จี เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ผู้ชมของทาง วี ที วี รอคอยและจริงๆเราคุยกันมานานแล้วนะคะกับทาง Star Hunter และทางสถานีค่ะได้ร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลานานหลายปีเรายังเคยคุยกันเล่นๆว่าเอ๊ะหลายปีที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยบ้านนี้มีแต่ลูกชาย แต่ลูกชายเยอะมาก แล้วโดยเสียงของผู้ชมนะคะก็มีการทักทาย request กันมาพักใหญ่ละว่าเอ๊ะในกลุ่มของ ยูริเนาะเราจะมีผลงานบ้างไหมซึ่งในวันนี้นะคะทางผู้จัดพร้อมแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับผู้ชมตามคำเรียกร้องก็ขอฝากพี่ๆสื่อนะคะฝากผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามผลงานครั้งนี้นะคะได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะทุกวันพุธเวลาห้าทุ่มแล้วก็ทาง วี ที วี นะคะดูย้อนหลังแบบ uncut นะคะทาง วี ที วี ค่ะ แล้วก็อามีคุณเจี๊ยบทาง วี ที วี นะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง Star Hunter นะคะ เราเอง เหมือนกันคล้ายๆ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ก็คือคุยกันมานานแล้ว พี่โอ พี่เฟิร์สกูก้าด้วยนะคะ แล้วก็พยายามมองหาว่าเออโปรเจกต์อะไรที่แบบมันจะเป็นโปรเจกต์ kick off ของเรา ในฝั่งของฐานะของแพลตฟอร์มเองอะค่ะ เราก็อยากเป็น first mover แหละ แล้วครั้งนี้ก็เป็น first mover จริงๆ ของบ้าน Star Hunter ด้วยก็คือไปจับใน section ของ Girl Love นะคะ ในฐานะของแพลตฟอร์มเองเรามีโอกาสเห็นผลงานของน้องๆ Cosmos มาบ้างนะคะ มีการเดบิวต์นู่นนี่เราก็รู้สึกว่าเออมีเสน่ห์น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ในฝั่งของ Content Girl Love เองอะค่ะ เราก็พยายามมองหาแหละ เพราะว่า ใครนะที่ จะมี combination ที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักแสดงเองบทด้วยนะคะ แล้วก็ ทีมผู้ผลิตทั้งหมดอย่างเงี้ยในฐานะของ วี ที วี เองเราก็มั่นใจใน Signature นะคะ แล้วก็ Quality ของทาง Star Hunter ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตาก่อนจะปิดปีนี้เลยนะคะ แล้วก็ Girl Love เองก็มีความน่าสนใจมากๆอย่างที่พี่โอบอก ก็หวังว่าแพลตฟอร์มของ วี ที วี อะค่ะจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่นำพาคอนเทนต์ดีๆนะคะของฝีมือคนไทยเนี่ยให้ให้เราได้ชมกัน แล้วก็ hopefully ว่าเรื่องนี้น่าจะแบบ ปังๆทั่วโลกนะคะ โอเคค่ะ
บทเป็นมะนาวค่ะ
มะนาว
อ๋อ character
<laughs> character
character เป็นแบบว่าขี้เล่นกวนๆค่ะ แล้วก็เอิ่ม มุ่งมั่นในการจีบพี่เขามากค่ะ
อ่าจีบพี่นี่คือหมายถึงว่า พี่
พี่เดียวจ้า
อ่าพี่เกียวซ่านี่เองเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ รับบทเป็นพี่ว้ากพี่เกียวซ่าค่ะ
Yeah.
ส่วน character นะคะก็เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูดุแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก โดยเฉพาะน่ารักกับน้องมะนาวค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ รับบทเป็นปรางจากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะ เอ่อส่วน character นะ ส่วน character นะคะก็คือเป็นคนสดใสขี้อ้อนค่ะ แล้วก็แล้วก็จีบพี่เขาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะวิธีแตกต่างกันนิดนึงไงก็ต้องไปติดตามชมกันนะคะ
อ๋อ ต้องรอติดตามนะจ๊ะอ่า
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ
ครับ
รับบทเป็นวรางนะคะวรางนะคะก็จะเป็นเอ่อ character เขาจะแข็งๆหน่อย
อืม
ค่อนข้างที่จะแสดงความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจด้วย แต่ว่าจริงๆเป็นคนที่เอ่อจริงใจกับเพื่อนมากค่ะ
ขอบคุณครับวรางครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้างหลังจากเราได้รับชม Official Trailer ซีรีส์เรื่องแรกของตัวเองเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื้นตันมาก เมื่อกี้นั่งก็แอบน้ำตาคลอเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้มันแบบเห็นถึงความพยายามของหลายๆฝ่าย แล้วก็อยากจะขอบคุณโอกาสมากๆ
โอ้โหปรบมือดังๆเลยครับน่ารักมากครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าระหว่างถ่ายทำรู้สึกมีความสุขนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการดูซีรีส์ของพวกเราค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกตื้นตันใจและก็อิ่มอกอิ่มใจมากค่ะ เพราะว่าเราได้เห็นผลงานที่ลูกแก้วเชื่อว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่แล้วก็อืมมองหน้าเพื่อนไม่ได้เลยทำไมเนี่ย <laughs> จะ
จะร้องเหรอ
เข้าไปอีกใช่ค่ะ
จะร้องใช่ไหม
คือทุกคนตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่มากๆเลยค่ะก็ต้องขอบคุณเอ่อโอกาสตั้งแต่เริ่มเลยที่เราได้เข้ามาอยู่ในบ้าน Star Hunter นะคะแล้วก็ได้เป็น Girl Group ได้เป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นดาราเป็นเป็นทุกอย่างเป็นความฝันที่เราอยากจะทำวันนี้เราได้ทำแล้วค่ะแล้วผลงานก็ออกมาแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะติดตามเรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยแล้วก็เห็นพัฒนาการของพวกเรานะคะเพราะว่าพวกเราใช้ใจเต็มที่ค่ะฝากด้วยค่ะ
เย้
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันมาในในทุกๆซีนทุกๆคิวค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ใหม่กันมาก พวกพี่เขาก็สอนอะไรมากมายค่ะ หนูรู้สึกว่าการทำซีรีส์เรื่องนี้นอกจากที่หนูได้โอกาสแล้วหนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ เรื่องด้วยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้ทำตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณครับแล้วความยากง่ายอะไรครับความยากง่ายของการเริ่มเล่นซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอตัวแทนก็ได้ของคู่ของคู่ตัวเองนะครับเวลาเล่นเข้าคู่ตัวเองความยากง่ายเป็นยังไงบ้าง
ของหนูรู้สึกว่าการที่เราแบบว่าต่อให้เราจะสนิทกันจากการที่แข่งขันหรือว่าเป็น Girl Group อะค่ะ แต่ว่าการเริ่มต้นการเล่น skinship มันต้องปรับจูน
อืม
จังหวะเรื่องหลาย ๆ เรื่องหรือว่าการส่งสายตาให้มันแบบว่า ให้ให้มัน connect กันมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าการที่ได้ทำงาน
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เชิญค่ะ
ค่ะก็คือการที่หนูได้เล่นซีรีส์เรื่องแรกหนูรู้สึกว่าการที่ต้องปรับจูนทั้ง character ทั้งการเข้าถึงตัวละครการใช้น้ำเสียงในการสื่อสารให้ดีก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับจูนเยอะมากค่ะ
อืมแล้วคู่นี้แหละฮะ
อ่าก็คือตอนแรกรู้สึกว่ายัง แบบว่าเขินๆอยู่ค่ะ แบบว่าเขินๆอยู่ค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไม่เคยทำงานกับคนเยอะแยะอะไรขนาดนี้แต่พอเอ่อไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกเขินค่ะ รู้สึกเขินแล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นแบบพัฒนาขึ้นในทุกคิวค่ะ
อ่าก็คือแสดงว่าในซีรีส์นี้ก็คือจะมีฉากให้เราแบบว่าได้ฟินแน่นอนแน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะยังไงก็
สองคู่นี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะ
<laughs> อ่ะให้เลือกได้ไหมให้เลือกสักฉากหนึ่งที่ตัวเองชอบ ในซีรีส์เรื่องนี้ มีไหม ที่แบบว่าประทับใจในแต่เป็นคู่ก็ได้นะคะ
จริงๆ ถ้าเป็นคู่มีแต่ว่าถ้าแบบ หนูหนูไม่ได้อยู่ในฉากแต่ว่าหนูไปเห็นตรงตอนหน้ามอนิเตอร์ตอนเล่นแล้วมันหนูหนูน้ำตาคลอ
ครับ
ตอนที่ไม่ไม่ spoil ละ อ่าเป็นเป็นเกี่ยวเกี่ยวกับเพื่อนอะไรนะคะไป อ่าเป็นห่วงเพื่อนแล้ว เหมือนปลอบเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนแบบเราเป็นเพื่อนกันจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็น
ครับ
girl group มาก่อน แล้วมันก็เลยรู้สึกอินไปตาม
อ่าด้วยความผูกพันความเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยอะเนาะ
ใช่
อ่า
ก็เลยรู้สึกส่วนน้องปรางก็ <laughs> ค่ะ แล้วก็เป็นฉากที่เราอยู่ด้วยกันสองคน
เพื่อนเพื่อนจิ้นใหญ่เลยนะเนี่ยอย่างนี้ด้วยอ่ะเออน่ารักนะ
จะมีฉากที่เออเราได้อิมพอไว้กันแล้วเรารู้สึกว่าเป็นตัวเรามาก
ครับ
ก็เลยรู้สึกชอบมาก
คู่นี้แหละฮะ
หนูหนูชอบฉากตอนกินค่ะ
ตอนกินเพราะว่า
เออรู้สึกเป็นตัวเองที่สุดเลยค่ะ ก็คือหนูรู้สึกว่าการเล่นอันนั้นมันเป็นการเล่น improvise อะค่ะหนูรู้สึก flow แล้วก็ connect กับเพื่อนได้โดยที่ ไม่ได้คิด plan มาก่อนหนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน magic moment ที่หนูเจอนะตอนนั้นค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจค่ะ
อืม
ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
กินเกี๊ยวซ่าไหม
อ๋อ เขาบอกว่าชอบฉากกินก็คือชอบกินเกี๊ยวซ่าไหม
อร่อยมากค่ะ
อ่า ไปล่ะ
อร่อยจริงค่ะพี่ซื้อมาให้หนูอีก
อร่อย โอเคนะครับผม
ก็
มีไหมคะ ก็จิ้นทั้งเรื่องโอเค เราได้คำตอบว่าจิ้นทั้งเรื่องนะฮะ เพราะว่าอาจจะต้องรอการอนุมัติจากพี่โอพี่เฟิร์นหรือเปล่า <laughs> ถ้าถ้ายังไม่อยาก spoil ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรดีกว่าเนาะ วันที่แปดรอดูเลย confirm by พี่โอนะครับผมว่าเริ่มมานี่ก็คือ ขนลุกเลยอุ๊ยแต่ว่าเมื่อสักครู่จริงๆนะครับด้วยความน่ารักความสดใสของน้องๆนะครับทุกๆคน ขนาดผมยืนข้างๆนะครับว่าเออน้องๆมีความเป็นตัวเองสูงนะครับแล้วก็แบบว่า ต้องรอติดตามอ่ะเออน้องน่ารักมากจริงครับทุกคนอ่ะสี่คนเหงาเกินไปแล้วนะครับเรายังมีแก๊งๆเพื่อนๆใช่ไหมเอ่ย เรียกเพื่อนๆเลยดีไหมจ๊ะ ขอเชิญทีมนักแสดงจาก Love Sick The Series พี่ว้ากครับรักหนูได้ไหมขึ้นบนเวทีได้ไหมครับ แบ่งกันเป็นกลุ่มๆแล้วนะครับผมให้แนะนำตัวกันแบบว่าเป็นแก๊งๆเลยดีไหมว่าแบบว่า character ของแต่ละแก๊งเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าแตกต่างกันแน่นอนถูกไหมน้องเฟรชชี่ปีสองและปีสามและก็อโลนปีสี่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับเชิญครับ ใครเป็นหัวแก๊งนะเชิญเลยฮะ
สวัสดีค่ะ บัวคอสมอสค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นราเซียค่ะ character เป็นเจ้าแม่วางแผนค่ะ แล้วก็ชอบแซวเพื่อน ใช่
สวัสดีค่ะเมอร์ซิเดสนะคะ รับบทเป็นเบลค่ะ character ในเรื่องนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ แล้วก็รักใครรักจริง แต่ว่าจะรักใครในเรื่องก็เดี๋ยวต้องไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ รับบทเป็นปรางนะคะ อยู่ในแก๊งลูกเจี๊ยบสามคนนี้ค่ะ
อ่าจบแก๊งลูกเจี๊ยบแล้ว ทีนี้เป็นแก๊งพี่ปีสองพี่ว้าก สวัสดีค่ะแพมคอสมอสนะคะ รับบทเป็นธิดาค่ะ character ก็จะเป็นคุณแม่ของกลุ่ม ใช่ไหมพูดพูดได้ใช่ไหมอ่าเป็นคุณแม่ของกลุ่มค่ะ ก็จะเป็นเป็นห่วงเพื่อนจริงใจต่อเพื่อน แล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยแบบ สภาพอารมณ์ของเพื่อนๆให้ค่ะ
ค่ะก็เป็นเฮดวากนะคะพี่เกียวซ่าค่ะ ก็จะเป็นคนที่คอยคุมคอยดูแลน้องๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนระบบโซตัสค่ะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะจะเปลี่ยนได้ไหมจะเป็นยังไงก็ รอดูค่ะ
สวัสดีค่ะซีนโฮนะคะ รับบทเป็นสวยค่ะ นี่สมชื่อไหมคะ สมอยู่ ใช่ค่ะ ก็ตัวสวยนี้เขาก็จะมี character นะคะ ที่เป็นคนสร้างสีสันให้กับในเรื่องอะไรอย่างงี้ก็สร้างสีสันยังไงก็ลองติดตามดูได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ รับบทเป็นระดาค่ะระดาก็จะเป็นในเรื่องจะเป็นอ่าเฟชชี่เป็นดาวมหาลัยค่ะ ก็ที่คนมองจะบอกเออมันสวยน่ารักนี้แต่จริงๆจะเป็นคนโกโก้ค่ะตลก แล้วก็รักเพื่อนมากๆ เป็นสีสันให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษากับเกียวซ่าด้วย <laughs> อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นวรางนะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนก็จะเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะจริงจังกับงานเวลาเพื่อนเล่น โดนเลยนะคะ แล้วก็ อะอะไรนะ
เวลาเพื่อนเล่นเราเล่นด้วย
ไม่เล่นแต่ว่าเล่นนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ในกลุ่มแก๊งนี้วรางก็ แอบรักข้างเดียว เออ เอ้ย รอดู รอดูแล้วกันนะคะ จะมีเหตุการณ์ยังไงไปรอดูว่าเข้มข้นมากๆค่ะ เออ
งั้นต่อน้องเฟชชี่ปีหนึ่งนะคะ ชื่อมะนาวค่ะ ก็ เป็นคนขี้เล่นที่หนูพูดไปก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆมีเพื่อนสนิทหนูเองค่ะ
สวัสดีครับผมโอมนะครับรับบทเป็นเจ้าจอมครับ เป็นเพื่อนสนิทของนาวนะครับ มาตั้งแต่มัธยมเลย แล้วก็จะเป็นคนทึ่มๆชอบชวนเพื่อนไปกินครับ
ตลก นายเป็นคนตลก
ค่ะสวัสดีค่ะอะตอมคอสมอนนะคะ รับบทเป็นลูกตาลค่ะ ในเรื่อง character ลูกตาลนะคะ ก็จะเป็นน้องรหัสพี่เกียวซ่าค่ะ และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นตัวละครที่ แอบชอบ คนแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เนื้อเรื่องมันก็จะเข้มข้นมากๆนะคะ ทุกคนลูกตาลก็จะมีหลายมุมมากๆ ตั้งแต่น่ารักสดใสไล่เลเวลไปทุกเลเวลที่ทุกคน คิดว่าคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากติดตามลูกตาลด้วยค่ะ
ค่ะส้มคอสมอสนะคะรับบทเป็นเอ๋ยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนสดใส น่ารักค่ะ แล้วก็รักเพื่อนมากค่ะ แล้วก็เป็นห่วงเพื่อนมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะเป็นสาววายด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบูมนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นกวีครับผม ในบทเนี่ย character ของกวีก็จะเป็นคนสดใสร่าเริง แต่ก็ยังฉลาดรู้ทันเพื่อนๆครับผมอ่า เป็นผู้นำด้วยใช่
สวัสดีครับโบนัสครับผมรับบทเป็นพี่เพียวครับ ก็เป็น head ว้ากปีสามครับ แล้วก็เอ่อนิสัยของพี่เพียวเนี่ยนิสัยของพี่เพียวเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีครับ แล้วก็อัธยาศัยดี คอยให้คำปรึกษาน้องๆได้ตลอดครับ ไม่ว่าน้องๆจะมีปัญหาอะไรก็จะนึกถึงพี่เพียวเป็นคนแรกๆนะครับผม แต่ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นคนที่มีความดุดัน แล้วก็เวลาที่จะคุมคนเยอะๆครับ ก็จะค่อนข้างที่จะดุดันไม่เกรงใจใครครับผม ใช่แต่ก็แล้วก็มีน้องสาวด้วยครับ เป็นฝาแฝดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดวี่นะคะก็ ในเรื่องก็รับบทเป็นพลอยค่ะซึ่งเป็นน้องสาวฝาแฝดของพี่โบนัสซึ่งซึ่งคือเพียวนั่นเอง ซึ่งในตัวละครเนี่ยก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างปากแข็งค่ะแล้วก็ แอบรักใครแล้วก็ไม่กล้าบอกเขาค่ะก็คือ เก็บไว้ในใจอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่แบบปีหนึ่งแล้วแต่ว่า สุดท้ายนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้ลงเอยกันไหมอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแบงค์พารานะครับรับบทเป็นมะเฟืองครับผมก็คือพี่ชายของมะนาวนี่เองครับผมก็คือเป็นพี่ชายที่คอยมาปรึกษาน้องสาวครับผมแล้วก็มีแก๊งเพื่อนปีสามด้วยกันครับซึ่งผมก็ แอบชอบเพื่อนอยู่ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเฟรมนะครับรับบทเป็น อี คิว ก็รับบทเป็นพี่ปีสี่ต้องคอยดูคอยวางน้องๆอยู่ตลอดครับก็ สนิทกับเพียวที่สุดครับก็จะมีกันอยู่แค่นี้
สวัสดีครับชื่อมาวินครับผมรับบทเป็นพี่สุรินครับก็จบไปแล้วครับแล้วก็มาช่วยน้องเฮดวาก ใช่ครับช่วยดูแลครับเหงาไม่มีใครเลยครับ ตัวคนเดียวขอบคุณครับ
เย้จบไปแล้วนะครับการแนะนำตัวนะครับน้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับเอางี้ดีกว่า ผมอยากจะขอตัวแทนสักหนึ่งคนนะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับว่าความยากง่ายของซีรีส์เรื่องนี้ในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับสักคนละหนึ่งแก๊ง แก๊งละหนึ่งคน เออ ขอบคุณครับพี่โบนัสครับ ผมพูดอะไรเนี่ย ขออภัยฮะ
อ่ะงั้นปีสองก่อน
มามาเราตัวตึงอยู่แล้วพี่วา
เชิญครับ
จริงๆความยากง่ายถ้าเกิดถามถึงตอนแรกความสนิทคือพวกเราสนิทกันอยู่แล้วเลยก็รู้สึกว่าในเรื่องของปรับจูนกันมันไม่ได้ยากแต่พอเป็นใน part ของการแสดงค่ะ มันก็จะยากมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเราต้องสวมบทบาทอีกตัวส่วนตัวละครอีกตัวตนหนึ่งมันก็จะแบบว่าต้องปรับจูนกันในเรื่องของบทหรือว่าในการสื่ออารมณ์ต่างๆมันก็อาจจะยากขึ้น แต่ถามพวกหนูรู้สึกว่าเหมือนพวกเราก็ทุ่มเทแล้วพยายามเต็มที่ในทุกๆครั้งที่ไปไปกองถ่ายแล้วก็ทำการบ้านเป็นอย่างดีรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกฝ่ายเลยค่ะที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยแบบว่าเหมือนคอยเตือนคอยติคอยชมให้เราแบบว่าพัฒนาพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นทุกๆคนก็เก่งขึ้นในทุกๆครั้งที่ถ่ายซีรีส์เลยค่ะรู้สึกว่า มันไม่ได้ยากมันมีความสุขในทุกครั้งที่ไปเพราะว่าทุกๆคนก็น่ารักมากๆจริงๆก็ อยากให้ทุกคนฝากติดตามเรื่องซีรีส์พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมด้วยนะคะดีแน่นอนค่ะทุกคน
เย้ ขอบคุณครับ ยังถัดไปเลยฮะเมื่อสักครู่เป็นพี่ปี ปีสองไปแล้วนะครับ เหลือปีหนึ่งปีสาม ไหมฮะ เชิญเลยค่ะ
ก็สำหรับแก๊งลูกเจี๊ยบนะคะ รู้สึกว่าความยากจริง ๆ แล้วก็ เราก็ทำการบ้านกันมาเนาะมันก็เลยค่อนข้างจะจูนกันไวหน่อยเพราะว่าอายุไล่ๆกันหมดเลยด้วย
อืม
แล้วก็คิดว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นซีนที่ยากจะเป็นซีนอารมณ์มากกว่าค่ะ ที่เหมือนเราต้องวิเคราะห์บทดีๆ
อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่กับมันนะคะ แต่ว่าก็ยังโชคดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่พี่ๆทีมงานทุกคนคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยให้คำปรึกษาคำแนะนำตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญไหมฮะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวลูกตาลจะขอเป็นตัวแทนพูดในฐานะของแก๊งปีหนึ่งนะคะจริงๆแล้วแก๊งเราเนี่ยก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอย่างที่เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกเราสามคนเนี่ยมาจาก member คอสมอสแล้วก็จะมีเพื่อนผู้ชายที่ไม่ได้มาจาก member คอสมอสแน่นอนนะ <laughs> ค่ะก็ คือความยากสำหรับเรื่องนี้ก็คือ พอเราเข้ามาอยู่ปีหนึ่งด้วยกันใช่ไหมคะซีนแรกที่เรามาเลยเนี่ยเราก็แบบเจอครั้งแรกปั๊บพอเจอครั้งแรกปั๊บเพื่อนบอกว่า แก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 เราเดินกันเป็นแผงเลยทำไงดี แต่ว่าสุดท้ายเลยทำไงดี แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมันผ่านไปหลาย ๆ คิวเราก็สนิทกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการแสดงเนี่ยพี่ๆผู้กำกับแล้วก็พี่ทีมงานเนี่ยช่วยพวกเราเยอะมากเลยค่ะก็อยากจะขอบคุณมาก
ครับ อืม
ๆ เลยนะคะ
เย
แบบว่า
้
เอาจริงๆคือหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ซีนหลาย ๆ อย่างมันใหม่มาก ๆสำหรับพวกเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงอะค่ะพี่
ครับ
แปลว่าเรื่องการเดินเข้า blocking หรือว่าแบบซีนอารมณ์การกระพริบตาคือทุกอย่างมันเห็นหมดเลยในมอนิเตอร์ แล้วพวกเราก็พยายามปรับตัวไปพร้อมๆกับพวกพี่ๆขอบคุณพวกพี่ๆมากๆนะคะ
อืม
ที่ช่วยดูแลพวกเรา
น่ารักมากๆเลยนะฮะ นี่คือความแบบว่าผูกพันกันเนาะนะฮะสุดท้ายนะครับเรามาถามพี่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม รุ่นพี่โบนัสกับรุ่นพี่โทระ นะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับกับการ
ครับ
รับบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆเราจะชินกับการเล่นกับผู้ชายมาโดยตลอดนะครับก็อยู่กับที่
ครับ
Star Hunter ก็จะไม่ค่อยได้สุงสิงกับสาวๆเท่าไหร่นะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่าว้าว
ใช่เลย อืม
เป็น เป็นหนึ่งคือคือผมมันจะเข้าซีนกับน้องๆเยอะมากๆครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็แต่ผมก็แบบพยายามตอนแรกก็ คืออยู่กับบอยบอยมาตลอดก็จะมีการคุยกันอีกแบบหนึ่งแต่พออยู่กับสาวๆก็จะอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองใช่ไหมเวลาเขาคุยกันอ๋อ ก็ก็สนุกมากๆครับแล้วก็ผมเห็นถึงความตั้งใจของน้องๆมากครับเพราะว่า เอ่อน้องๆใหม่กับกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เอ่อมีเวลา คือเราก็มีประสบการณ์เราก็จะพยายามแชร์ให้กับน้องมากที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ่อ อย่างในส่วนของทีมงานก็เช่นกันพี่หญิงแบบละเอียดมากๆ ผมแบบ ผมเข้าใจเลยว่าแต่ละแต่ละวันที่ผ่านที่ผ่านไปอะไรเงี้ยแบบบางทีมันอาจจะไม่ไม่ได้ตามกำหนดที่คาดหวังไว้เอ่อตามซีนที่ที่ที่วาดไว้อะไรเงี้ยผมแต่ว่าผมเข้าใจมากๆเลยว่าเอ่อ ทีมงานอยากให้มันออกมาดีมากๆจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้มันเป็น masterpiece แล้วผมก็หวังว่า ผมผมมั่นใจเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอะไรที่เอ่อ ดีอ่ะผมว่ามันต้องมันจะต้องดีสุดๆเลย
ครับ
เพราะว่าทุกฝ่ายแบบตั้งใจมากจริงๆครับ ผม
ขอบคุณมากครับ
ขอฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่โทระมีอะไรจะพูด สักนิดหนึ่งไหมฮะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับอ่าและอ่าผมก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็จากใจตัวเองนะครับก็อยากจะขอบคุณอ่าโอกาสจากผู้ใหญ่ครับพี่โอพี่เฟิร์สแล้วก็บ้าน Star Hunter ครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็น้องๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็เข้าไปเล่นนะครับเป็นบทผมอาจจะเป็นแบบดูแลน้องเยอะหน่อยครับผมแต่ว่าผมก็เห็นความตั้งใจของน้องๆครับจากการเล่นจากอะไรเงี้ยครับที่แบบน้องๆพยายามมากจริงๆแล้วก็ทีมงานก็พยายามมากจริงๆครับผมก็ขอให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมก็จะเมื่อกี้ผมดู
ครับ
trailer นะครับ ผมก็ยังยิ้มตามจิ้นตามเลยครับผมแล้วก็บรรยากาศในการในกองถ่ายเนี่ยครับ
ครับ
ก็น่ารักมากๆครับผมผมก็คาดหวังครับฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับกับ Love Senior นะครับผมพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมครับผม
เย้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผมและนี่คือแก๊งๆของ Love Senior The Series นะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับวันนี้ได้พูดคุยกับทุกๆคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับ ให้น้องๆอยู่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการผลิตนะครับพี่เฟิร์สพี่โอนะครับเชิญถ่ายรูปข้างบนเวทีนะครับ ร่วมกับน้องๆเลยนะครับ
ไปนั่ง ขับไปนั่งหน้าพี่เอ๋เลย นั่งหน้าพี่เอ๋เลย
ให้ให้พี่กล้องนี้ก่อน
แชมป์ทำไมถ่ายไวนะไม่เรียกเลย
ขอฝั่งนี้หน่อยนะคะหนึ่ง สองสามขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ครับ
ขอกล้องพี่ไออีกทีนึงครับ มองพี่เอกคนหล่อๆเนี่ยครับ
นะครับหนึ่ง